มิเตอร์แบบเข็มนะครับ เข็มขึ้นไม่สุดหรือขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง หรือบางทีบางครั้งขึ้นมากบางครั้งขึ้นน้อย อันนี้พูดถึงในกรณีเราใช้ในการวัดโอห์ม มันมีสาเหตุหลักๆไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือถ่านมันหมดนะรุ่นนี้มันใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน ใช้งานตั้งแต่คูณหนึ่ง ไปจนถึงคูณ หนึ่ง เค คือมิเตอร์รุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ คือรุ่นนี้มันใช้ถ่าน เอ เอ กับถ่าน เก้า โวลต์ บางรุ่นมันใช้เฉพาะถ่าน เอ เอ อย่างเดียว ก็ถ้าเกิดอาการเข็มขึ้นไม่สุดเนี่ย เราก็ไปเช็คถ่านด้วย ก็อย่างที่สองก็คือจะเป็นพวก สายมันหักในสายมิเตอร์เราเนี่ย ส่วนมากมันจะจะหักตามข้อต่อนะครับ อาจจะตรงช่วงด้ามจับ หรือไม่ก็จะช่วงตรงแจ็คเสียบ ก็คือมัลติมิเตอร์แบบเข็มเนี่ยนะครับ การ set zero เนี่ยจะใช้ วี อาร์ นะหมุนไปหมุนมาหรือบางทีใช้งานไปนานๆหลายปีเนี่ยคราบสกปรกอะไรบางทีมันเข้าไปเกาะ เอาลองเอาสเปรย์แดงหรือโซเนกฉีดดูก็ได้ แต่จริงๆมันถ้ามันเสียจริงๆมันฉีดไม่หายหรอก มันหายได้แป๊บเดียว คือทางที่ดีก็ควรจะเปลี่ยนถ้ามันเสียจริงๆนะ อีกอาการหนึ่งอันนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือหน้า contact ของมัน เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นหน้าทองแดง ตรงนี้ลองใช้ยางลบขัดดู เพราะเวลาเราใช้งานไปนานๆเราบิดเปลี่ยนสเกลไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีคราบสกปรกมันไปเกาะอยู่ ตรงด้านหน้าสัมผัสที่เป็นตัวตัว selector เนี่ยบางทีมันก็เกิดออกไซด์เกิดเป็นคราบฝุ่นสกปรกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเช็ดทำความสะอาดดูก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้